สาม สอง หนึ่ง บาว เป็นไง นี่คือปืนที่จะมาฆ่าล้างทุกช่างกล้องและสายภาพยนตร์ เพราะนี่คือกล้องที่สามารถยิงได้ครับเอาละครับผมสวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เดอะ เบสท์ ด้วยนะครับ แล้ววันนี้ก็มาเจอกันในเกม Call of Duty Mobile เช่นเคยนะครับ แล้วเอ่อมันมี skin ใหม่ของปืนใหม่มานะครับ หรือว่าเป็น skin ระดับ Legendary แรกเลยนะครับผมสำหรับตัวปืน TEC ไนน์ นะครับ เพราะว่านี่คือ skin ปืน Film Noir ฮะเดี๋ยวผมผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
Film noir.
Film Noir
Film noir.
Film Noir มันคือภาษาฝรั่งเศสครับทุกคน ซึ่งผมแปลนะมันก็จะมีความหมายว่าฟิล์มเข้มครับ อ่ะซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับผม โอเค ก็วันนี้ผมจะมาเปิดให้ทุกคนดูนะครับ โดยที่มาทดสอบดูนะครับว่า skin TEC ไนน์ นี้มันจะดีหรือเปล่า แล้วก็มองง่ายขึ้นหรือไม่นะครับ ซึ่งตัวปืนหลักๆของตัว TEC ไนน์ เนี่ยมันมีเรื่องของศูนย์เล็งเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะทึบนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น skin นี้เนี่ยเราก็ต้องแบบมาลุ้นกันนะครับ ผมก็ไม่อยากจะเสียเวลาอะไรมากแล้วนะครับ ตอนนี้ ซี พี ผมมีอยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสอง นะครับ เดี๋ยวเราจะมาตีกลมๆนะว่าเสียเท่าไหร่นะครับ มาครับ ก็ไม่อยากให้เสียเวลาอะไรมากแล้ว เริ่มต้นที่หนึ่ง ซี พี ไปครับ ปึ้ง ผมจะดูเป็นทีละชิ้น โดยที่เราจะมาเปิดแบบนี้เลยนะครับ และตอนนี้ผมก็ได้ Lucky Gift มาทุกคนลด ยี่สิบห้า ซี พี ครับ ไป ได้เป็น Calling Card ครับ ซึ่ง Calling Card ก็จะเป็นแบบ เออ เหมือนผู้หญิงที่กำลังที่จะกำลังถ่ายชันสูตรศพนะครับเถื่อนไหมวะ ต่อไปก็ หนึ่งร้อย ฮะ ทริปไมครับผม ต่อไปก็ สองร้อยห้าสิบ ยาวๆไป ท่าทางครับ Photo Play เล่นกับรูป โอเค น่าจะเป็น คือช่วงเนี้ยมันจะเป็นธีมที่เขาเรียกว่าธีมย้อนยุคเลยนะทุกคนวินเทจนะครับ ซึ่งกล้องอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นกล้องวินเทจนะครับ แต่รถไม่เห็นจะวินเทจเลยวะ รถทำไมมาดูล้ำจัง แปดร้อย ซี พี ต่อครับ ตาม ได้เป็น jetpack นะครับ ต่อไปก็ หนึ่งพันสองร้อย ครับ น่าจะเหลือประมาณ สามสี่ ชิ้น ได้เป็น เอฟ เอ็ม เจ ครับ เอ้ย เอฟ เอส เจ หลงตลอดเลยช่วงนี้ ต่อไปก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ เหลืออยู่ สาม ชิ้นนะครับ โห เรียบร้อยครับผมได้เป็นตัว ละครมาเรียบร้อยนะครับก็เป็นตัวละครสกายล่านะครับผม Hidden นะทุกคน คือตัวละครตัวนี้เท่าที่ผมดูเป็นตัวละครผู้หญิงที่ค่อนข้างที่จะร่วมสมัยอยู่นะครับผมแต่งตัวเก๋จัดๆและก็มีกล้องถ่ายรูปนะครับติดอยู่ที่เอวด้วยนะน่าจะเป็นแบบช่างภาพนักสืบนักฆ่าอะไรอย่างเงี้ยสกายล่าถูกบีบให้ต้องบ่มเพาะตัวตนที่แตกต่างไประหว่างการออกล่าเพื่อเพื่อนที่สาบสูญของเธออ๋อเขาก็ออกล่าไปเพื่อตามหาเพื่อนของเขานั่นเองนะครับต่อไปก็น่าจะเป็น เค เอ็น สี่สิบสี่ ครับ แต่วันนี้ไฮไลท์ของผมจริงๆ ผมก็จะรีวิวแค่เจ้าตัวปืน TEC ไนน์ ไปเลยแล้วกันนะครับผม คลิปมันจะได้แบบรวบรัดตัดตอนนะ เฮ้ย เปิดตัวเท่ว่ะ ปกติมันจะไม่เปิดตัวแบบนี้นะครับผมสำหรับปืน Legendary นะ เพราะว่าปกติมันจะเท่กว่านี้ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ มาเรียบร้อยนะครับผมสำหรับตัว skin ปืน TEC ไนน์ Film Noir บอกเลยว่าปืนนี้ผมก็ยังไม่ได้ไปลองเล่นเลยนะครับผม ไม่ได้ลองเล่นแบบจริง ๆ เลยนะ โอเค เดี๋ยวเราลองมาคำนวณความเสียหายกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับผมทุกคน ด้วย ซี พี ที่เสียไปทั้งหมดนะครับก็ หนึ่งหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบหก ซี พี นะครับ เดี๋ยวผมก็จะตีกลมๆให้ทุกคนดูเพื่อเป็นธรรมเนียมของช่องเราแล้วกันนะครับ เราจะได้รู้นะทุกคนซึ่งไปเสียไป หนึ่งหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบหก ซี พี ก็ถ้าตีกลมๆก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย นะครับ ถ้าอ้างอิงจากการเติมในเกมนะครับ ซึ่งเติม สามพันเจ็ดร้อยเนี่ยก็จะได้ หนึ่งหมื่นแปดร้อย ซี พี นะครับ ก็ถ้าเติมแพ็ค สามพันเจ็ดร้อย นะครับ ก็จะได้ถ้าเหมานะครับผมในกรณีเหมาเนี่ยก็จะได้กลับมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ซี พี นะครับ โดยเสีย ซี พี ไปทั้งหมดก็อย่างที่บอกไปนะครับ หนึ่งหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบหก ซี พี นะครับผม สามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผมสำหรับใน Lucky Draw นี้นะครับ ถ้าใครเหมานะครับ ถ้าดวงดีไปก็ไม่ต้องคิดมากนะครับผมทุกคน โอเคเดี๋ยวผมขอตัวเซตก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ผมก็จะเซตไปแล้วก็ไม่แต่งอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวเราอ่าเรามาดูขั้นแรกก่อนแล้วกันนะครับ คือลวดลายนะครับผมสำหรับใครที่ได้เจ้าตัว skin นี้ไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับในการดูว่าปืนมันสวยหรือไม่นะครับก็คือกดเข้ามาดูลวดลายพิเศษนะครับนี่นี่คือลวดลายทองนะครับผมสำหรับเจ้าตัว skin ปืน TEC ไนน์ นะครับเฮ้ย skin ผมคิดว่า skin ทองมันไม่ค่อยเข้าว่ะสำหรับผมผมคิดว่ามันไม่ค่อยเข้านะครับเดี๋ยวลองเพทินัมดูโหแล้วใหญ่เลยครับผม อันนี้ดูแบบจืดมากไม่เท่าไหร่เออ skin นี้ใส่ camo ไม่ค่อยสวยเนาะแต่เพชรผมคิดว่ายังไงก็สวยนี่ไงแต่ว่ามันก็ติดติดนิดนึงอะเนาะทุกคน เพราะว่า skin ปกติมันก็สีมันแบบคลาสสิกมันสวยอยู่แล้วนะ เดี๋ยวลองมาดูเป็นลวดลายของ season แล้วกันนะครับอ๋อมีอยู่ season เดียวโหลวดลายไม่ได้ว่ะทุกคนผมคิดว่า camo เพชรเนี่ยได้สุดแล้วนะครับนี่แจ่มอยู่นะ ถ้าเป็น camo เพชรนะครับสำหรับใครที่มี skin นี้แล้วอยากจะเก็บ camo เพชรนะครับแนะนำอยู่นะครับผมทุกคนถือว่าสวยเลยนะครับโอเคผมยังไม่แต่งนะครับเดี๋ยวเราลองไปดู skin ปืนกันก่อนดีกว่าว่า skin เป็นยังไงบ้างนะครับผม let's go โอเคผมก็จะมารีวิวในห้องปกตินี้เลยนะครับผมใช้ Phenomenation ด้วยก็เจอคนด้วยนะมารีวิวแบบนี้เลยแล้วกันนะครับจะได้เห็นชัดๆนะก็ skin นี้ไม่มีการอัปเกรดหลังสังหารนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ skin กันสักหน่อยแล้วกันปึ้ม ถ้าเป็น
Stand between my daughter.
skin ปืนระดับ Legendary เนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีเรื่องของการกดดูและมีท่าทางมากกว่านี้นะทุกคน มันก็จะได้ประมาณนี้แต่สำหรับผมแล้ว
We captured B.
สวยนะเนี่ยไม่ได้แย่นะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นดิเฮ้ย
We're capturing C. Targets in sight.
โอเคเอฟเฟกต์ก็จะเหมือนจะเป็นฉากถ่ายรูปปะ
Hunter killer drone deployed.
<laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ดู skin ก่อนแล้วกันนะครับแป๊บหนึ่ง โอ้เอาเรื่องนะ
All positions locked down.
แต่ว่า ผมยังไม่ได้แต่งอะไรเลยนะครับไม่ได้แต่งแม้แต่นิดเดียวเลยนะ ว้า โอเคเดี๋ยวลองดูการ reload กระสุนหน่อยแล้วกัน
Reloading!
reload กระสุนเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับผมเหมือนเดิมกับตอนที่ไม่มี skin เลยนะโอเคมาเดี๋ยวเราลองไปทดสอบกันสักหน่อยแล้วกันนะครับผมยังไม่ได้เช็คเป้าเล็งเลย
Missile inbound.
อืมมันเหมือนเป็นฉากถ่ายรูปหรือเป็นไพ่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ
Killer drone deployed.
แต่เพื่อนเราจะรีบจบไปไหนก็ไม่รู้นะครับตอนนี้ โอเค
We lost C. Heads up.
ปอง ผมคิดว่าเป้าดูง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับผมสำหรับ skin นี้นะ เป้าดูง่ายขึ้นเยอะมาก ถือว่าแจ่มเลย เฮ้ย มีคนเหยียบ B นี่ล่ะ เออว่ะทุกคนเป้าดูง่ายมากครับ เป้าแบบดูน่ารักเลยอะเดี๋ยวขอลอง warm ดูสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ด้วยตู้ปืนอ่า TEC-nine นะครับสำหรับใครที่บอกว่า เฮ้ยพี่สอนแต่งหน่อยนะครับอ่าแต่งยังไงดีหรือเปล่านะครับสำหรับผมอะคือผมอะลองเล่นมาแค่สองตานะครับ เอาไปเล่นใน rank จริง ๆ เลยนะ ผมก็รู้สึกว่ามันยังไม่เข้ามือหรือว่าเล่นไม่ได้นะครับ คืออาจเนื่องด้วยของแต่งนะครับ มันไม่ชินจริงๆนะ ตัวปืน เอส เอ็ม จี ทั่วไปครับมันก็จะยิงแบบมันจะยิงเร็วกว่านี้ แต่ว่าเจ้าตัวปืนนี้มันมันไม่คล้ายกับ เอส เอ็ม จี เลยนะครับผม แต่นี้ผมยังไม่ได้แต่งนะทุกคน จริงๆตัวปืนผมชอบนะ ผมคิดว่าตัวปืนแบบนี้สวยดีอะ <laughs> ถ้าเป็นแบบนี้จริงๆนี่ยิงยากนะเนี่ย ถ้าไม่ได้แต่ง แต่จริงๆผมชอบอยู่ตัวปืนถือว่าสวยดีครับ ออง ถ้าไปเล่นจริงๆน่าจะไม่แต่งแบบนี้นะครับ ถ้าแต่งแบบนี้น่าจะไม่รอด <laughs> เฮ้ย เออ เดี๋ยวผมก็จะไปเล่นใน rank ให้ทุกคนดูนะครับ บอกเลยว่าตึงแน่ <laughs> โอเค เฮ้ย หลังมา ยิงยากว่ะ มันมันลั่นช้า มัน เอส เอ็ม จี มันเบาด้วยนะทุกคน มันแบบ มันมันเบาในระดับ เอส เอ็ม จี อ่ะ มันต้องยิงใกล้ๆอ่ะ แต่ว่าพอไปยิงใกล้ๆมันก็ไม่ได้นะครับ ต้องแต่งเพิ่ม แต่ว่ามันมีของแต่งที่แบบพอเล่นได้นะครับทำให้ลั่นเร็วขึ้นนะ หลายๆคนก็อาจจะรู้นะครับ ก็คือเป็นตัวปากกระบอกปืนที่เป็นการยิงแบบ burst นะครับ หรือว่ายิงแบบสามนัดนะทุกคนโอเคป่ะเดี๋ยวผมลองไปเซตปืนแล้วก็ลองไปเล่นจริงๆดูสักเกมแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะทุกคน ผมคิดว่าอย่างแรกเลยที่ผมมาใส่นะครับ แล้วโหมดที่ผมจะไปเล่นไม่ใช่ด่านวางระเบิดนะทุกคน คือมันจะมีปากกระบอกปืนนะเจ้าตัวเนี้ย burst อะ burst flare นะครับ คือเป็นการยิงสามนัด แต่ว่าระยะห่างการลั่นอะมันจะเร็วขึ้นแบบ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์เลยนะ แล้วก็ได้แรงดีดแนวนอนด้วยนะครับ แต่ว่าข้อเสียคือระยะ damage ไว้ทุกคน เราต้องยิงแบบใกล้ๆเลยอะสำหรับเซตนี้นะครับ ผมคิดว่านะ เรายิงแบบใกล้ๆไปเลยเว้ยสำหรับปืนเนี้ยจริงความไวกระสุนอะไรอย่างเงี้ยผมผมผมชอบสไตล์แบบนี้นะครับ นี่ก็แต่แบบความ delay เมื่อวิ่งยิงนะครับ ความแม่นยำไม่เล็งยิง จริงๆจะใส่ไปเลเซอร์แบบนี้ก็ได้ เพราะว่าเราเล่นแบบไม่ได้สนใจนะครับ แต่ว่าถ้าไปเล่นด่านวางระเบิดเนี่ยผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งไปใช้นะครับผมเจ้าตัวเพิ่มเจ้าตัวเลเซอร์นะครับ เพราะว่าด่านวางระเบิดเขาเห็นนะครับ ที่ผมลองแต่งตอนแรกอะผมก็แต่งประมาณนี้เลยนะครับ ใครที่อยากจะลองใช้ของแต่งเซตนี้ดูก็ลองใช้ได้นะครับ แต่ถ้าทุกคนเห็นนะครับ คือตอนนี้อัตราการลั่นกระสุนเนี่ยเขาจะเพิ่มขึ้นมานะครับ แต่ว่าข้อเสียจริงๆหลักๆของเจ้าตัวปืนนี้เลย ถ้าแต่งแบบนี้นะครับ ก็คือระยะยิงเนี่ยมันจะต่ำมากนะครับ แล้วก็ควบคุมเนี่ยก็จะควบคุมยากอีกนิดนึงนะ ผมแนะนำว่าปืนนี้เนี่ยวิ่งชาร์จวิ่งไล่วิ่งใกล้เลยแล้วกันนะครับ แต่ใครที่ถนัดการเล่น เอ อาร์ หรือว่าเล่นปืนยิงไกลเนี่ยผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งมาใช้ TEC ไนน์ นะครับ เพราะว่า TEC ไนน์ นี้แบบคล้ายๆกับ Fennec เลยอ่ะ คือต้องใช้ยิงใกล้จริงๆอ่ะประมาณนี้นะครับผมเซตที่ผมแต่งโอเคแล้วบอกเลยนะว่า rank เดือดแน่นะครับ คือนี่ผมไต่มาอัปเดตนิดนึงนะครับ ใกล้จะ หนึ่งหมื่นสองพัน ละใกล้ หนึ่งหมื่นสองพัน ละถ้าอัพคลิปนี้ไปไม่แน่น่าจะ หนึ่งหมื่นสองพัน ไปแล้วแหละขอติดอันดับ top ร้อยอ่ะซีซั่นเนี้ยไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะตอนนี้อันดับสามร้อยอยู่เลยนะครับแต่โหมดใหม่นี่ผมไม่เอาแน่ๆครับอย่างเกลียดผมบอกเลยเนี่ยโหมดใหม่อ่ะมันเกิดไกลเกินอ่ะใครแบบมีความคิดเห็นกับโหมดใหม่ยังไงบ้างนะครับก็คอมเมนต์มานะทุกคนผมไม่เล่นแน่ <laughs> ไม่ค่อยชอบเลยนะครับโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับแล้วใครที่อยากจะเติมเกมคุ้มๆนะครับทุกคนอย่าลืมเข้าไปเติมกันได้ที่
ละหรือว่าจะเป็น
Over Top Up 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 ร้านเติมเกมที่โคตรจะคุ้มสำหรับใครที่เป็นสายเติมมีทั้งความสะดวกรวดเร็วปลอดภัยและวิธีการเติมก็ง่ายๆตามสไตล์ครับแน่นอนวิธีที่หนึ่งทุกคนก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอที่ทุกคนรับชมอยู่จากนั้นก็เลือกแพ็คที่ทุกคนอยากเติมจากนั้นก็โอนเงินตามจำนวนและสุดท้ายก็ส่ง ไอ ดี ให้ทางร้านเติมแค่นี้ทุกคนก็รอ ซี พี เข้าตัวได้เลย spoil ให้นะครับแป๊บเดียวและในตอนนี้ร้าน Over Top Up ก็มีโปรโมชั่นใหม่เริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อยแล้วอย่างที่ทุกคนเห็นแหละครับคุ้มกับเติมในเกมเยอะมากและถ้าใครสนใจก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยมันง่ายไหมเลยครับน้องสาว
ไปสิครับ รออะไรอ่ะ
เอาแล้วไง Domination ไม่ค่อยจะได้เจอเลยอะ Domination เอาเลยไง Standoff ด้วยนะครับผมด่านโปรดผมเลยเดี๋ยวจะลองนี่ทุกคนเป็นไงลั่นเร็วอยู่นะทุกคนแบบถ้าเราไม่ต้องคิดว่ามันเป็นการ burst ยิงแบบสามนัดนะคือเหมือนปืน auto เลยอะแต่ว่าเรากดหนึ่งทีนะครับมันก็จะออกสามครั้งเห็นปะนี่มันก็จะออกสามครั้งแต่ว่าผมคิดว่าปืนนี้เนี่ยกระสุนมันเกาะกลุ่มอยู่นะความหมายของกระสุนเกาะกลุ่มก็คือนี่ถ้าผมยิงไประยะนี้เห็นปะกระสุนมันเกาะกลุ่มอยู่ที่เดียวกันอยู่นะอ่ะเดี๋ยวลองไกลกว่านี้นี่นะครับเห็นปะเกาะกลุ่มดีมากนะแต่ว่าเสียดายข้อเสียของของแต่งเขาอะมันเพิ่มระยะ damage ได้ไม่ค่อยเยอะอะทุกคนผมก็เลยแบบเพิ่มไปก็เท่านั้นนะครับเล่นแบบยิงใกล้ไปเลยแล้วกันนะครับไหนผมไปจริงจังเลยแล้วกันนะอาจจะพูดไม่ค่อยเยอะนะ <laughs> คือแรงมันตึงจริงนะครับมาลุยเลยแล้วกันช่วงนี้นี่ผมประมาทตัวเองมากนะครับผมเวลาที่
Domination.
อ่ารีวิวปืนที่ไม่ถนัดแล้วก็ลงแรงเนี่ย <laughs> คือแรงผมนี่ลากเลือดทุกตาเลยครับผมช่วงนี้เดือดจัด
Alpha.
ไปครับกดก่อนกดบ้านก่อนโอ้ยโอ้โหเห็นปะไม่เห็นเลยเว้ยโอ้โหแต่เขาเห็นผมว่ะโอเคผมปาแฟลชไปก่อนอุ้ยเอาเลยไงทุกคนเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนแผนแป๊บนึงนะครับโอเคได้ไปหนึ่งโหข้างบนว่ะผมผมยิงไกลไม่ค่อยได้นะครับต้องหาจุดก่อนนะแป๊บนึงนะทุกคน
Losing Bravo.
เคสวยได้สองครับตัดให้เพื่อนไปก่อนเฮ้ยซีว่ะเอาป่ะเพื่อนไปเอาซีด้วยกันดีกว่ามาหลังเหรอจ๊ะไม่ให้เว้ยเคสวยเพื่อนได้ละมาดิครับผมมาดิครับผมโอเคเริ่มจับใจทางเอ้ยจับใจทางอะไรวะจับใจความได้ละ ผมมีเลเซอร์นี่หว่าลืม โอ้โหตัวกระตุกเราเยอะมากครับผมเวลาเจอปืนที่แบบหนักกว่าเรานะ
Enemy.
มาดิครับผมมาดิครับ
Stand by.
โอ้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 ไกลๆไม่ไหวใจเย็นไกลๆไม่ไหวใจเย็น
Targets in sight.
เทคนาย ขอเวลาสักแป๊บ หวัดดี หวัดดี โอ้โหสองตัวมาซ้ายว่ะแต่ว่าตอนนี้เราได้แต้มอยู่ถือว่าสวยครับ
You.
เฮ้ยจะ เอ็ม วี พี อยู่นะ หลบก่อน เอาดิ เฮ้ย เอาดิ เฮ้ยปืนมันแอบดีแล้วเนี่ย โอ้โห วิ่งก่อน
We're almost there.
โอเคสวย
We will crush their will to fight.
เฮ้ย
Targets in sight.
เอาดิก็มีเกาะอ่ะ โอ้ยมาว่ะ เอ็ม เอ็กซ์ ไนน์ ช่วงนี้ เอส เอ็ม จี เหมือนจะมานะทุกคนเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งเกือบกดละเฮ้ยได้ เอ็ม วี พี ปะเนี่ยเฮ้ยอยาก เอ็ม วี พี อีกเหรอ ถามจริงงงๆเลยเนี่ยผมเล่น TEC nine แบบครั้งแรกเลยเนี่ยที่แบบจริงจังอย่างเงี้ย เอาว่ะ skin มันก็สวยจริงนะครับแต่เป้าเล็งมันดูง่ายนะทุกคนเนี่ยเห็นปะ ดูง่ายอยู่นะเหยียบช่วยกันก่อนแล้วกัน สวยครับเอาไป ตามรถเพื่อนไป
Targets in sight.
โอ้โหสวยแล้วว่ะบีโดนป่ะวะเฮ้ยเดี๋ยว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 กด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 โอ้โหไม่ทันว่ะทุกคน ได้ตัวเดียวอะ เจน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  โอเคผมเข้าหลังก่อนแล้วกันนะครับไปป่วน โอ้โหมันรู้ว่ะผมบอกเลยว่าแรงนี้หูทิพทุกคนนะครับ บ้อม สวยแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงหลบก่อน อยู่นี่อุ้ยมีอีกตัวว่ะ เฮ้ยสวยแล้วว่ะเพื่อนเราต้องเหยียบแล้วเว้ย เสียเวลากว่านี้ไม่ได้โอเคแจมอยู่ สวยเพื่อน โอเค ผมปล่อยฮอก่อนเลยแล้วกัน ปึ๊บปั๊บสวยครับ เฮ้ยไหนวะผมไม่เห็นวะหออยู่บน รถถังเลยเหยียบไว้เพื่อนเหยียบเหยียบเหยียบ ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น โหไม่ได้ว่ะทุกคน โดนสไนเจาะหมดเลยอะ สวยได้บีแล้วเว้ยทุกคน เอาวะ ผมปล่อยฮอไปแล้วนะครับถือว่าช่วยเพื่อนได้ โอเคสวย หลังๆมันเริ่มไม่ได้ยิงแล้วว่ะ โอ้ย นี่แหละให้ทุกคนดูนะครับผมความตึงในแรงนั้นเดินไปไหนก็เขาก็รู้หมดเลยนะครับเราก็ต้องแบบดักบ้างอะไรบ้าง เอาเอาแล้วมันตายได้ไงวะเนี่ย หวัดดี อุ้ย โอ้โห
We're capturing targets in sight.
ไม่ให้เว้ย
Be advised, hostile Predator missile inbound.
วิ่งก่อน วิ่งก่อน โอ้โหสวยมากเพื่อนเกือบตายแล้วผม เฮ้ย สวย
U A V spotted.
อุ้ยโดนอะไรอ่ะโอ้โหสไนเจาะ แต่ว่าน่าจะชนะชัวร์แล้วล่ะครับ ชนะชัวร์แล้วแหละไม่เป็นไรเอา
Objective almost complete.
เอ็มวี พี ให้เพื่อนเถอะผมยอมครับ
Keep it up. We lost Bravo.
ถ้าเป็นปืนอื่นนี่ยังพอเข้าใจนะแต่ว่า
Online. Heads up, team. Enemy U A V spotted.
แต่ว่าปืนนี้ผมไม่ไหวจริงๆครับ <laughs> เล่นยากมากช่วงนี้คนที่เล่นเอ่ออะไรนะผมเห็นเยอะเล่นเป็น ปืนเกาอะไรอย่างเงี้ยทุกคน มาดิ
Their will to fight.
ไม่ได้หยองอยู่แล้วเพื่อน ช่วงนี้ปืนเก่าอุ้ย
Hostile Predator missile inbound.
โอเปอเรเตอร์วะช่วงนี้ปืนเก่ากลับมาอีกแล้วนะทุกคนอย่างแรงเฮฮานไปนะครับผมทุกคนอย่าซีเรียสนะฮะ
U A V online.
เดี๋ยวถ้าแบบเล่นใน rank จริงๆอีกทีนึงผมขอเป็นปืนที่แบบ ผมถนัดดีกว่า <laughs> สวยอยู่สวยอยู่เพื่อนไม่เป็นไร หูยทุกมุมอะบอกเลยเดือดเดือดปะจริงถ้าเป็นด่านอย่างนี้นี่ผมน่าจะเล่นเป็นเกานะครับผม ช่วงนี้ผมติดปืนเกาแล้ว
Predator missile inbound.
อุ้ยเปิดโอเปอเรเตอร์เฉยเอาไม่ใช่วะ โอเคขอยอมก่อนนะครับถือว่าเป็นการรีวิวปืนแล้วกันอย่างน้อยผมก็ได้แบบที่สองแล้วกันนะครับสำหรับในตี้เรา เดี๋ยวผมขอสรุปให้ทุกคนอีกสักนิดนึงเลยกันนะครับสำหรับเจ้าตัวปืน TEC ไนน์ นะครับผมลองมาเล่นแล้วผมก็รู้สึกว่า ปืนเอ่อ TEC ไนน์ เนี่ยมันเป็นปืนที่มีปัญหาเรื่องของระยะแล้วก็อัตราลั่นเว้ยทุกคนแต่ปัญหาจริงๆของเขาอ่ะผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของระยะนะแล้วก็ถ้าเอาไปเล่นจริงๆเนี่ยต้องชินนะทุกคนคือผมอาจจะยังไม่ชินกับ TEC ไนน์ นะครับเลยเล่นออกมาได้ไม่ค่อยดีนะครับอันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะขออภัยตรงนี้ไว้ก่อนเลยเพราะว่าผมไม่ได้ซ้อม TEC ไนน์ เลยนะครับประจวบเหมาะกับ rank มันก็ตึงจริงนะครับแต่ว่าถ้าคนที่ฝึกเล่น TEC ไนน์ จริงๆเล่นจนชินเนี่ยผมคิดว่ายังไงเขาก็เล่นได้นะครับผมอ่าคือปืนนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันก็โกงอยู่นะถ้ายิงในระยะใกล้แบบตัวติดกันจริงๆเนี่ย TEC ไนน์ เป็นอะไรที่ค่อนข้างโกงนะครับผมลองไปตอนที่รีวิว Battle Pass เมื่อวันก่อนนะครับก็จะเป็นการยิงแบบสามนัดเนี่ยมันยิงสามนัดแล้วก็ตายเลยนะครับผมถ้าระยะใกล้นะคือกดครั้งเดียวแล้วมันออกสามนัดแล้วชุดเดียวคือเดี้ยงครับทุกคนก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมถ้าเป็นระยะใกล้แต่พอเอาเข้าจริงๆนะครับเวลาเล่นแรงสูงๆเนาะเขาก็จะบางทีเขาก็จะมีเล่นดักบ้างอ่าโดนโดนดักไกลโดนดักกลางอะไรอย่างเงี้ยคือ TEC ไนน์ เข้ายากมากนะครับผมถ้าเอา TEC ไนน์ ไปเล่นด่านวางระเบิดเนี่ยก็ต้องน่าจะย่องดักไปค่อนข้างนานหน่อย <laughs> ต้องย่องดักอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ายิงไกลๆนี่ไม่แนะนำเลยนะครับสำหรับ TEC ไนน์ แต่ว่าอนาคตน่าจะมี buff ของแต่งใหม่อะไรบ้างก็น่าจะดีนะครับหรือใครมีความคิดเห็นกับ TEC ไนน์ ยังไงนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับว่าแต่งแบบไหนดีเล่นแบบไหนสไตล์แบบไหนนะครับยังไงก็ฝากคอมเมนต์มาได้นะครับซึ่งผมก็เป็นมือใหม่สำหรับ TEC ไนน์ ด้วยแหละทุกคนแล้วใครที่เป็นสาวก TEC ไนน์ เนี่ยยังไงก็ฝากบอกข้อดีมาให้ผมด้วยเด้อ <laughs> จะได้ลองไปปรับใช้โอเคก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใน อี พี หน้านะครับผมทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ